ลัทธิฤาษีของหมู่บ้านเลตองคุ ซึ่งมีผู้นำทางศาสนาสืบทอดกันมา 10 ชั่วอายุคน ในคัมภีร์ซึ่งมีกฎร่างไว้อยู่ 8 ข้อของฤาษีนั้นกำหนดว่า ในอาณาเขตแห่งนี้ของชาวกะเหรี่ยง จะห้ามไม่ให้มีการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ห้ามเสพสิ่งเสพติดและของมึนเมา ห้ามเล่นการพนัน ห้ามการคบชู้ เมื่อมีการแต่งตั้งหัวหน้าซึ่งหมายถึงฤาษี ทุกคนจะต้องเชื่อฟังคำสั่ง การพิจารณาสร้างสิ่งใดขึ้นในหมู่บ้าน ต้องตัดสินใจโดยฟังเสียงส่วนใหญ่ หากมีคนกระทำผิดจารีตเป็นครั้งที่ 3 จะถูกไล่ออกจากหมู่บ้านไม่น้อยกว่า 2 ปี เมื่อสำนึกผิดแล้ว จะต้องมาขอเข้ารีตไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง กรรมการหมู่บ้านจึงจะตัดสินใจให้กลับมาได้ และกฎข้อสุดท้ายสำหรับการเข้ามาเป็นลูกศิษย์ใหม่ จะต้องผ่านการเห็นชอบจากศิษย์เก่าทุกคนอย่างเอกฉันท์